ส่วนละครคู่ปรับสลับร่างของพระเอกน้องใหม่ป้ายแดงเต๋าเศรษฐพงศ์หรือหนุ่มเต๋า AF8 ขวัญใจแฟนๆ ที่ได้ประเดิมเรื่องแรกก็เจองานยากของแข็งเข้าแล้วค่ะ นอกจากจะต้องมาปะทะฝีปากกับสาวแซบนางเอกแพทณปภา แล้วยังต้องสลับ character จากหนุ่มนักเต้นมาดกวนสลับร่างกับสาวนักว่ายน้ำจอมแก่น พี่หนุ่มกฤษผู้จัดและผู้กำกับพี่ออสบัณฑิตทองดี แท็กทีมเดินเครื่องเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะคะ ทั้งสองพระนางก็ทำการบ้านกันมาอย่างหนัก ทั้งก๊อปปี้ท่าทางและศึกษา จับตามองกันทุกอิริยาบถและการพูด วางปุ๊บต้องจับคู่แอบไปซุ่มซ้อมกันอยู่ตลอดตลอด เรียกว่าความตั้งใจทุ่มเทเกินร้อยเลยค่ะ จากคู่ปรับในเรื่องเข้าฉากกันไม่กี่วันก็กลายเป็นคู่ซี้พี่น้องนอกจอกันไปซะแล้วค่ะ
พี่แพทย์ล่ะครับก็ติวเข้มเลยครับนั่งกินยำมะม่วงกันนี่ก็พี่แพทย์ครับถามเลยตรงนี้พี่แพทย์จะเป็นพูดอะไรยังไงพี่แพทย์จะ acting ยังไงจะแบบออกสีหน้าท่าทางยังไงเนี่ยจะถามหมดทุกอย่างเลยครับผม
มันเลยต้องใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเบรกก็จะลากกันมานั่งด้วยกันสองคนหลังเบรกหรือว่าก่อนเข้าฉากจะมานั่งคุยกันแพทว่าแพทว่าเต๋าแบบเก่งอะค่ะ
ก่อนเข้าฉาก โอ้โห ก็คือเกิดมายังไม่เคยลองเล่นเป็นแบบนี้เลยครับผมแล้วมาเจอเรื่องแรกในชีวิตด้วย แล้วได้เล่นเป็นพี่แพทพี่แพทนี่ก็คือแบบจัดเต็มทุกดอกเลย <laughs> เราก็ ท้าทายมากๆ